นะมะทุรัตนัตยัสสะ ขอความ นอบน้อม แด่องค์พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ตรัสรู้ เป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย โดย พระปัญญาคุณบริสุทธิ์ที่คุณและมหากรุณาธิคุณของพระองค์เองพระองค์นั้น ขอน้อมกราบ อภิวาทต่อพระอริยสงฆ์ในครั้งพุทธกาลในปัจจุบันก็ดี พระเถรานุเถระครูบาอาจารย์ที่เป็นสมมุติสงฆ์ และอริยสงฆ์ทั้งนั้น ขอความงอกงามไพบูลย์ในธรรม ที่เป็นอริยชน และเป็นปุถุชน สาธุชนทุกคนทุกท่าน นับว่าเป็นครั้งแรกหลังจากที่ ล้มป่วยด้วย พยาธินะ โดยการอาพาธเกือบร่วมเดือนสองเดือน ซึ่ง วันนี้ถือโอกาส ธรรมะจัดให้ หัวใจสั่งมาว่า ยังเป็นหนี้สินบุญคุณ กับญาติโยมที่ค้ำจุนมาด้วย การสนับสนุนค้ำจุนอนุเคราะห์สงเคราะห์ ในเรื่องการบำรุงรักษากายาธาตุขันธ์ ในส่วนนั้นเป็นศรัทธาของโยมในเรื่องของข้าวปลาโภชนาอาหารจตุปัจจัยไทยธรรมหลายๆอย่างหลายๆส่วน ที่ทำมานั้นก็ต้องการบุญ แต่มาพาไม่มีอะไรตอบแทนคุณ นอกจากบุญของธรรมคำสอนของพระศาสดา กับธรรมะสดๆร้อนๆกับคำว่าป่วยกายา ป่วยกายแต่อย่าให้ป่วยใจเนี่ย มาฝากเป็นการตอบแทนคุณอนุโมทนาบุญ กับฆราวาสญาติโยม ตลอดทั้งพระเถรเณรชีโดยเฉพาะ พระ มหาทองพูนธรรมเมธี ขออนุโมทนากับท่านเจ้าวาดวัดพิกุลเงินตำบลบางใหญ่ ตำบลบางม่วงอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี ตั้งเป็นพระดีเป็นศิษยาสานุศิษย์ตั้งแต่สามเณรแล้ว ด้วยความกตัญญูกตเวทิตาขอให้เจริญก้าวหน้าในหน้าที่ มีคำสั่งสอนของพระศาสดาเป็นธงชัยนำพาไปถึงมรรคผลนิพพาน ขออนุโมทนา ขอบคุณในความเมตตาอนุเคราะห์ เพื่อนสนิทมิตรสหายที่ พระครูสมุสถิรพันธ์ วุฒิวังโสเจ้าวาดวัดพระรูป ตำบลรั้วใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี มอบหมายให้ความอนุเคราะห์ ได้รับน้ำใจสายทานจากท่าน ขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ที่ขาดเสียไม่ได้นั้นคือ เทพธิดาแห่งอ่อนนุช25โยมอูอุทัยทิพย์ลานุมาว โยมวิชัยจันทคาม เทพบุตรสุดหล่อแถวอ้อมน้อยอ้อมใหญ่นนทบุรี คุณแม่ชาวอ้อน โยมอำนาจทับทิมชูสุวรรณ 3-4 พี่น้องแม่ลูก ได้ปลูกศรัทธาได้ร่วมถวายปัจจัยมา โยมมณีรัตน์โยมนิสาโยมจรัญ พี่ๆน้องๆตระกูลอ่อนจันทร์ อนุโมทนา และอีกหลายท่านหลายคนโดยเฉพาะปัญญาเยาวลักษณ์ทิติมาพงศ์ หลานวิวหลานหวาย น้องเชน้องครีม แม่พูนผลเกศรมาลา ตลอดทั้งพุทธศาสนิกชนที่ไม่ได้เอ่ยถึงก็ขออนุโมทนา มาทั้งหมด ที่ได้รับการอนุเคราะห์อย่างดีนั่น ต้องขอขอบคุณคุณนายแพทย์ ชาติวุฒิบุญยธนาวงศ์ ประจำค่ายอาตมาภาพได้ทำการผ่าตัดเสร็จเป็นที่เรียบร้อย นั่นแสดงว่าการเป็นทุกข์ทางกายทางกายภาพ บางกรณีบางอย่างมันสามารถที่จะ รักษาได้นะ ไอ้ตัวรักษาได้เนี่ย มันก็จะยืนหยัดยืนยันอยู่ตรงที่ มีความเจ็บปวดทุกข์ทนทรมานเป็นที่ไปนะ ท่านทั้งหลาย ความเจ็บปวดทุกข์ทนทรมานอาตมาภาพก็ไม่เอ่ยอ้างว่า เจ็บปวดที่สุดทรมานที่สุดนะ แต่โยมอย่าลืมนะว่าวันใดก็ตามที่เรา เจ็บปวดที่สุดทรมานที่สุดเนี่ย เมื่อมันจนแต้มจนตรอกไม่มีทางไปมันต้องสู้กับมันนะ โอ้ยโอยโยมพอโยมลองเร็วดิ ยอมหยุดโอยลงเงียบ รู้หนอรู้หนอปวดหนอปวดหนอปวดหนอ มันปวดตรงที่ ใต้ซี่โครงโยมมณีรัตน์ โยมวิชัย มันปวดอยู่ที่ใต้ซี่โครงข้างขวานะ ใช่ไหม เมื่อมันปวดอยู่นั้นน่ะถ้าเราอดโอยมันก็ไม่ใช่ทางที่จะรักษาหาย ต้องอาศัยหมออยู่ดีแหละ นะฉันก็ต้มเรียบร้อย โยมมณีรัตน์อนุโมทนา ครั้งแรกแรกเริ่มประเดิมเกือบ2 เดือนที่ผ่านพ้นนะ โยมดารณีโตสุข เป็นกำลังใจให้ลุก ปลุกให้มานั่ง อันตัวนี้ตัวที่ ทำให้ ได้พิจารณาลองสู้กับมันบ้าง อย่างน้อยเนี่ย การ ที่จะระงับยับยั้งปวดเนี่ยโยม แต่ไม่ได้หมายว่าปวดที่สุดมากที่สุดกว่าคนอื่นไม่ใช่หรอก มันก็คือเวทนานะ ฉะนั้นตัวเวทนาเนี่ยเวลามันเกิดขึ้นกับใครผู้ใดใครคนหนึ่งเนี่ย มันไม่ได้เลือกชนชั้นวรรณะนะ ก็เอาธรรมะนี่มาแลกกับความดีที่โยมทำต่อไปว่าอ๋อสุดท้ายแล้วเนี่ย ตัวพิจารณากายานกายะกายโยกายังเนี่ย มันก็ต้องนึกถึงว่าไอ้ตัวที่มันเจ็บที่ชัดที่สุดเนี่ยแหวกเข้าไปแหวกเข้าไปแหวกเข้าไปปวดหนอปวดหนอปวดหนอนะ มันปวดหนอยังไงเนี่ยพิจารณากายให้เป็นสมถะเป็นที่ตั้ง พิจารณายังไงกายให้เป็นที่ตั้งของปัญญาพิจารณายังไงกายให้เข้าถึงซึ่ง กายานุปัสสนาแท้ๆให้เป็นกายาที่เป็นไปกายาอนิจจังกายาทุกขังกายาอนัตตาได้ เนี่ยพิจารณาอย่างนี้นะ จนเลยเถิดไปขนาดถึงว่าเป็นศพเน่า เปื่อยเน่าผุพังสลายไปนะ ห้ามมันเป็นสมถะภาวนาเป็นที่ตั้งของใจ แล้วเอากายนี่เป็นที่ตั้งของความคิดจิตใจให้เป็นวิปัสสนา ก็คืออะไรกายเวทนาจิตธรรม ก็พิจารณาไปให้ได้ประโยชน์ และตัวที่จะทำให้มัน ทำลายตัวอัตตาตัวตนที่ยึดมั่นถือมั่นตัวเราตัวเขาเนี่ย มันเป็นทุกข์อยู่ตรงนี้โยมนะ ก็พิจารณาไป แต่ให้รู้ว่าพิจารณาแล้วมันได้อะไรโดยละเอียด โดยละเอียดมันแยกแยะออกมาอันนี้เป็นกรรม กรรมที่เขาเอาเข็มมาทิ่มมาแทงแล้วตอนเด็กนี่ก็ไปเล่น มือซนเป็นบุ้งเป็นหนอนเป็นอะไรเงี้ยเอาไม้ไปทิ่มไปแทงมัน พอเข้าลงมดลงหมอก็ต้องทิ่มต้องแทงตามที่เรามือสนนะกรรมมันให้ผลทันทีพิจารณาไปอย่างนั้น ระยงระยะ ชอบเอาไม้ ไปทิ่มตูด แมลงหวี่แมลงอะไรนะ แมลงปออย่างเงี้ยนะ มาตอนนี้เขาก็ สวมเหมือนกันเขาก็แทงเหมือนกันแทงทวารหนักทวารเบาอ่ะ สวนหมดนะโยม นั่นแสดงว่าความเป็นทุกข์ของเรามันเกิดจากการกระทำเก่าๆก็มีอยู่ กรรมเก่าๆก็มีอยู่ แต่ว่าครั้นได้อโหสิกรรมไปแล้วหมดเวรหมดกรรมต่อกันแล้วมันก็โล่งก็เบานะ ก็โล่งก็เบาก็หายเร็วเป็นอัศจรรย์เหมือนกันมาก จะเป็นแผลก็ดีจะเป็นการผ่าตัดก็ดีจะเป็นการดับจิตก็ตามเนี่ย ย่อมไม่มีความหวาดสะดุ้งกลัวนั่นเลย เฉลยก็ได้ว่า มันไม่กลัวตายแล้วล่ะ ก็ซ้อมกันอยู่ ปวดแค่ไหนก็รู้ว่าปวดปวดเนาะตั้งสติให้ทัน เข็มทิ่มแทง4 ที 5 หนน่ะ มันไม่เจอสายเลือดนะโยม ก็ต้องทนนะ พอทนเสร็จแล้วภาวนาไปแล้วเนี่ยเดินไปแล้วนั่งไปแล้วก็ตาม อ๋อการที่เราได้อยู่กับเนื้อกับตัวเหมือนกับเราพาครอบครัวอยู่กับเหย้าเฝ้ากับบ้านเนี่ย มันเปิดกิจกรรมที่จะให้เราคิดอยู่ใกล้ๆใกล้ตัวเนี่ย ไม่ต้องไปคิดอื่นไกลนะให้มากมายมากความเนี่ย มันก็ได้กิจกรรมได้คุณธรรมได้ศีลธรรมได้ปัญญาธรรม ด้วยกันเกิดความสมัครสมานสามัคคีฉะนั้นจึงให้กำลังใจ ท่านทั้งหลายที่อยู่บ้าน ก็ดีกว่าคนถูก หมอทิ่มหมอแทงให้น้ำเกลือลุกไม่ไหวต้องรึงแขนขา อยู่บ้านเฉยๆยังดีกว่าคนที่ขับรถไปประสบอุบัติเหตุเพศภัย อยู่บ้านเฉยๆดีกว่าที่จะไป ให้ เกิดความทุกข์ทนทรมานอื่นๆอีกมากอยู่ ฉะนั้นอยู่บ้านสำราญใจก็อยู่ด้วยอย่างนี้ อยู่บ้านสำราญใจก็ทำสิ่งใดก็ทำได้ในกิจกรรม หันมาทำในเรื่องของทำใจดูธรรมะ ออนไลน์สัก1 ชั่วโมง เตรียมตัวอาหารกลางวัน1 ชั่วโมง เตรียมตัวนั่งกรรมฐาน1 ชั่วโมง เตรียมตัวปัดกวาดเช็ดถูลานหน้าบ้านปลูกต้นหมากรากไม้1 ชั่วโมง ทำความสะอาดร่างกายตัวเอง1 ชั่วโมง ตกลงว่าแต่ละบ้านแต่ละพื้นที่นั่นแหละ เกิดการพัฒนาปลูกต้นหมากรากไม้ขึ้นมาเห็นทันทีเลย เห็นทันทีเลยบุญเกิดขึ้นทันตา การอยู่เย่าเฝ้าบ้านมาไม่มีตรงไหนที่สกปรกเลยกลายเป็นเรื่องบ้านทำให้บ้านปลอดเชื้อเพื่อคนที่บริสุทธิ์ ไม่มีเชื้อ แห่งความทุกข์ปนอยู่ด้วยก็จะดีมาก เห็นไหม ฉะนั้นการกวาดบ้านทำความสะอาดบ้านก็คือดูกายเรานั่นแหละ ให้มันสะอาดสะอ้านทุกซอกทุกมุมไร้ตอกซอกมุมตรงนั้นก็เลอะไม่เปรอะไม่เปื้อนไม่โทษใครหรอก เพราะสรรพสิ่งทั้งหลายมันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอนะ เนี่ยเราทำบ้านให้สะอาดอย่างนี้เหมือนเอาจิตไปจับอยู่ที่กาย ให้รู้อยู่ในกายของเรา ฉะนั้นในสภาพที่มันปรากฏ ให้เราได้รู้ได้เห็นในบ้านของเราเราก็ไปดูบ้านแห่งเรือนของเรา จะดูได้ชัดเจนแล้วก็รวดเร็วมากขึ้นว่าอันไหนเป็นสภาวะของจิต ที่อยากจะทำอันไหนจะเป็นสภาวะหลอกๆทำอะไรแล้วไม่สำเร็จทำนู้นก็ค้างไว้ทำนี้ก็ค้างไว้อันนี้ก็ค้างไว้ น่าเป็นคนจับจดไม่จีรังยั่งยืนไม่ถาวรจิตใจแล้ววอกแวกเนี่ยไม่ดี เราก็ต้องเปลี่ยนใหม่ก็ต้องดูเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมทำอะไรก็ต้องทำให้จบ ทำอะไรก็ต้องทำให้เรียบร้อย ทำอะไรก็ต้องทำให้รอบคอบ ทำอะไรก็ต้องทำให้ดี มันจึงได้ดีและมีความรอบคอบทำบ่อยๆซ้ำๆเดิมๆก็เกิดความรอบคอบ เหมือนเราชอบที่เป็นคิดแล้วอะไรคิดให้มันดีให้มันเหมาะมันสมเรียกว่า คิดให้มันชอบทำให้มันชอบสมาธิให้มันชอบ พูดให้ดีทำให้ดีคิดให้ดี อย่าตามใจกิเลสให้มีสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวายามะ สัมมาสติสัมมาสมาธิ เนี่ยเป็นความพยายามของการที่จะรักษากายคือบ้าน และรักษาตัว ของการเจ็บป่วยครั้งนี้ด้วย โยมก็นำไปพิจารณานะ นี่ธรรมะที่ถอดออกมาจากการใส่ถุงน้ำเกลือ ออกจากร้อนๆเรียกว่าธรรมะจากพระอาพาธเนี่ย เพื่อที่จะฝากขอบคุณอนุโมทนาบุญแทน ญาติธรรมสัมมาปฏิบัติทั้งหลายที่มาใหม่ก็ดีที่มาเก่าก็ตาม ที่จะพยายามบันทึกคลิปแรกในรอบเกือบ2 เดือนนะ เกือบ2 เดือนหมายความถึงว่า คือหยุดออกอากาศตั้งแต่ ปลายเดือนมีนาอยู่ ตั้งแต่ปลายเดือนมีนา แล้วก็มา เมษา นะเกือบทั้งเดือน ทีนี้ที่มานี่ในวัตถุประสงค์ที่มาเจอกับท่านทั้งหลายในคราวนี้หนึ่ง นำธรรมะที่จากพระอาพาธ มาประกาศ ทำให้ ญาติธรรมที่คอยอุปถัมภ์อุปถากที่อยู่ร่วมด้วยช่วยกันด้วยใจ ให้ได้เห็นธรรมะไปพร้อมกัน สองเป็นการตอบแทนคุณตอบแทนบุญ ที่ฆราวาสญาติโยมสัมมาปฏิบัติ ได้ร่วมกันประพฤติและปฏิบัติยืนหยัดยืนยันต่อไปว่า ทำคำสอนของพระศาสดาให้นึกถึง อานาปานะนั้นเป็นหนทางที่พ้นทุกข์ได้จริง เอามายืนยันให้รู้ แล้วก็3มาเพื่อเขาดาวนับถอยหลัง วันผ่อนปรนยกเลิกเคอร์ฟิวหรือ การ เก็บเนื้อเก็บตัวอยู่กับเหย้าเฝ้าอยู่กับบ้านก็จะมีการผ่อนปรนกันหลังจากสิ้นเดือนเมษายนนี้แล้ว เราก็มาเข้าดาวถอยหลังด้วยกัน นี่ก็มาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ ธรรมภาพว่าเชื่ออย่างนั้นเมื่อดีขึ้นแต่ละที่แต่ละแห่งก็จะแบ่งเขตให้มาผ่อนปรนให้เหมาะสม แต่การผ่อนปรนอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องควบคุมได้ต้องยอมรับได้ นะ ยอมรับได้ หากว่าเปิดไปแล้วผ่อนปรนไปแล้วมีคนในชุมชนเราติดเชื้อ ที่เคยผ่อนปรน15วันเราต้องยอมรับได้นะเขาจะเบิ้ล2เลยนะ เบิ้ล2จาก14วันเป็น28วันเลยนะเกือบเดือนเลยนะยอมรับได้ไหม ยอมรับได้ยอมรับได้ก็ต้องตามเงื่อนไขกติกาข้อตกลงนะ เนี่ยเราต้องรักษาระยะเอาอย่างเงี้ย เพราะทุกสรรพสิ่งมันมีการเปลี่ยนแปลง แล้วมันก็จะแสดงสิ่งที่ใหม่ๆที่เกิดขึ้น เหมือนกับเราเห็นทุกข์อยู่อย่างเงี้ย เมื่อเห็นทุกข์แล้วมันก็เห็นธรรม ทุกนอกทุกในทุกจิตทุกใจทุกอะไรก็แล้วแต่นะ พุทธเจ้ามีเครื่องมือ ยึดถือเอาโอกาสนี้ ใช้และพิจารณาเนาะ ท่านสาธุชนท่านทั้งหลายธรรมภาพปรารภพูดคุยเพื่อ เป็นการทดสอบทดลอง ธรรมบรรยายไร้ถ่ายทอดสด ที่ห่างเหินมาเนิ่นนาน ถ้าเกิดว่าไม่ป่วยนะก็ต้องโยมได้เจอทุกวันอยู่แล้วจะได้ยินมากได้ยินน้อยจะบ่อยหรือไม่บ่อยก็แล้วแต่ วันละ1 ครั้งมีแน่นอน ตามเคยที่นัดหมายกันไว้หมายความว่า ตั้งแต่ตี 5ถึง 6 โมงก็7 โมงเช้า8 โมงเช้าเนี่ย เราก็จะได้เจอกัน ถ้าตอนเย็นก็ตั้งแต่1 ทุ่มถึง3 ทุ่ม ช่วงใดช่วงหนึ่ง จะเจอกันอย่างนี้ทุกวัน ทาง YouTube ไลฟ์สดทาง Facebook ไลฟ์สด Instagram Twitter ในนามของ ศูนย์กรรมฐานวัดปากดงเดิมบาง สุพรรณบุรีนะ ก็ยังต้อง ถนอมหน่อยโยมเพราะว่าแรงจะหมด ยังไม่ฟื้นเต็มร้อยยังกำลังยังน้อยอยู่โยมก็เลยทดลองอยู่ ดูว่าได้สักกี่มาน้อยนะ นั้นก็ฝากไว้อนุโมทนากับพระ ธรรมะจากพระอาพาธสดๆหมายถึงว่า เจ็บป่วยและเจ็บปวดนะ เจ็บป่วยและเจ็บปวดและตัวเจ็บป่วยและไม่เจ็บปวดนี่คืออย่างนี้ อนุโมทนาบุญทุกคนทุกท่านนะโดยเฉพาะ อย่างยิ่งให้เราคิดว่า ร่างกายมันป่วยไข้อยู่เป็นนิด อย่าไปยึดติดแล้วมันจะไม่เป็นทุกข์ ขออนุโมทนาสาธุบุญทุกคนทุกท่านเจริญพร